ในโลกดิจิทัลวันนี้ เราจมอยู่ในโฆษณา แต่มีบางอย่างแปลก ๆ เกิดขึ้นกับ Gen Z 62% เห็นโฆษณาตลอดเวลา แต่สมองกำลังต่อต้าน พวกเขากำลังเป็นตาบอดโฆษณา กรองสิ่งที่ไม่สำคัญโดยอัตโนมัติ วิดีโอเล่นอัตโนมัติและป๊อปอัพ 35%และ 26%เกลียดที่สุด แต่คอนเทนต์สปอนเซอร์จากอินฟลูเอนเซอร์เพียง 10%ที่รู้สึกรำคาญ เกือบ 80%เป็นตาบอดแบนเนอร์ สมองของพวกเขาไม่จดจำแบนเนอร์โฆษณาแบบเดิมๆอีกต่อไป วิธีแก้คือ หยุดขัดจังหวะแล้วเริ่มสร้างความบันเทิง 32%ชอบโฆษณาที่มีอารมณ์ขันและเล่าเรื่อง ทำให้รู้สึกมีส่วนร่วมไม่ใช่ถูกขาย ยิงให้น้อย แต่โฟกัสให้แม่น คอนเทนต์ครีเอทีฟต้องโดดเด่น จดจำง่าย และตรงกับพฤติกรรมบนแพลตฟอร์ม ใช้ข้อมูลอย่างมีจริยธรรม ส่งคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องและมีคุณค่าที่ช่วยเหลือ ไม่ใช่คอนเทนต์ที่คอยตามรบกวนผู้ใช้ ผู้ชนะคือใคร แบรนด์ที่ไม่รู้สึกเหมือนการขาย แต่กลับอยู่ในใจเรา อนาคตของโฆษณาคือการเชื่อมต่อ ไม่ใช่การขัดจังหวะ